การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนขอคุณครูคนเก่าของเราคืนมาเถอะค่ะ ธีระ ครูรู้นะว่าลายมือในสมุดการบ้านของเธอน่ะเป็นลายมือของชนวัฒน์เธอจะมาจ้างให้เพื่อนทำการบ้านแทนเธอแบบนี้มันไม่ได้นะ คนที่รับจ้างก็เหมือนกัน ก็ต้องโดนด้วย
โถคุณครูครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับ
เห็นไหมสำนึกกันซะที่ไหน ยังมาพูดเป็นเรื่องเล่นอยู่ได้ ทั้งที่ตัวเองทำผิดกันแท้ๆ นี่ยังไม่รวมพวกรายงานนะ ใครที่จ้างให้เพื่อนทำให้อย่าคิดว่าครูไม่รู้ ครูจะตัดคะแนนให้ศูนย์ให้หมดเลย
โห วัยรุ่นเซ็ง
ที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นคือคุณครูรัสสิตาค่ะ เธอออกจะเป็นครูที่จูจี้ขี้บ่นไปสักหน่อย ซึ่งทำให้เพื่อนๆร่วมชั้นเรียนของฉันต่างก็เบื่อกันไปตามๆกัน แต่ฉันก็ไม่เคยเกลียดคุณครูรัสสิตานะคะ เพราะคุณครูเคยช่วยเหลือฉันเอาไว้ พลอยนภัสไม่ต้องร้องไห้แล้ว แม่เธอน่ะ เงินไม่พอจ่ายค่าเทอมเทอมนี้สินะ เดี๋ยวครูจะจัดการให้ก่อน แล้วไปบอกแม่เธอค่อยมาคืนครูทีหลัง จริงเหรอคะคุณครูรัสสิตา หนูขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ ฉันไม่เคยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้เพื่อนคนไหนในห้องฟัง เหตุการณ์ที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าถึงแม้ครูรัสสิตาจะขี้บ่น แต่เธอก็เป็นคนที่ใจดีและมีเมตตา จะกินอะไรก็ไปนั่งให้เรียบร้อยอย่ามาเดินกินแบบนี้ ขอโทษค่ะ ห้ามวิ่งบนระเบียงทางเดินนะ มันรบกวนชั้นเรียนอื่นๆเขา คุณครูรัสสิตา แกก็จะบ่นแบบนี้ทุกวันละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ แต่คุณครูรัสสิตาก็เป็นครูสอนภาษาไทยที่เก่งมากนะคะ เพราะคุณครูติวฉันจนสามารถไปสอบแข่งวิชาการได้ชนะเลยทีเดียว เรื่องเครื่องแบบน่ะ แต่งกันมาให้ถูกระเบียบของโรงเรียนกันหน่อยนะ บางคนน่ะ แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย แล้วนั่นใครผิวปาก พ่อเธอเป็นนกหรือไง แล้วนี่บางคนก็ไม่มาเข้าชั้นเรียนด้วย คงจะอยู่ที่ห้องพยาบาลสินะ ถ้าป่วยจริงครูก็ไม่ว่าหรอก แต่ถ้าป่วยการเมืองก็ต้องคุยกันหน่อย นี่ก้องภพ เธอจะมาหลับในชั้นเรียนของครูแบบนี้มันไม่ได้นะ ตื่นเดี๋ยวนี้ และนี่ก็คือบรรยากาศในห้องเรียนช่วงคาบบ่ายค่ะ และดูเหมือนว่าพอเลิกเรียนปุ๊บ ทุกคนก็ดูสดใสร่าเริงกันขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
เลิกเรียนสักที ได้มาผ่อนคลายข้างนอกเนี่ยมันดีจริงๆ
นั่นสิ ดีกว่าฟังเสียงครูรัสสิตาบ่นเป็นไหนๆ พวกเธอน่ะ ไม่ชอบครูรัสสิตาขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าคุณครูก็ใจดีอยู่นะ
ใจดีเหรอ ขี้บ่นจะตาย
ต่อมาไม่นานวันนี้ก็มาถึงวันที่ครูรัสสิตามาแจ้งข่าวบางอย่าง ซึ่งคงจะทำเอาทุกๆคนในห้องเรียนต่างแอบดีใจกัน ครูมีข่าวจะมาแจ้งพวกเธอทุกคนนะ ครูจะลาออก เพราะว่าครูต้องไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวแล้ว แต่จะมีครูประจำชั้นคนใหม่มาแทนครู คงจะดีใจกันสินะ ไม่มีใครมาคอยจู้จี้ขี้บ่นพวกเธอแล้วนี่ อย่างนี้เย็นนี้เราต้องไปฉลองกันนะเว้ย
เออว่าไปกันยกห้องนี่แหละ
เป็นข่าวที่ดีมากๆเลยอะ
ก็อย่างที่เห็นละค่ะ ทุกคนเขาต่างดีใจกัน คงจะมีแค่ฉันคนเดียวมั้ง ที่แอบกังวลใจว่าคุณครูคนใหม่จะดีจริงหรือเปล่า และดูเหมือนว่าจะมีแค่ฉันคนเดียวอีกนั่นแหละค่ะ ที่ไปส่งคุณครูรัสสิตาในวันที่เธอมาทำงานวันสุดท้าย ก็อย่างดีนะ ยังอุตส่าห์มีเธอตั้งคนหนึ่งที่มาส่งครูน่ะ โชคดีนะคะคุณครู จ้า เธอเองก็ตั้งใจเรียนนะ พลอยนภัส และแล้วพวกเราก็ได้เห็นหน้าคุณครูประจำชั้นของเราคนใหม่ นั่นก็คือคุณครูบุษริน ตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะมาเป็นครูประจำชั้นห้องของพวกเธอ ยังไงก็เชื่อฟังสิ่งที่ฉันพูดด้วยล่ะ ดูจากท่าทางแล้ว ฉันสัมผัสได้เลยว่าคุณครูคนใหม่คงจะเฮี้ยบไม่ใช่เล่น นี่เข้าตำราหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่านะ ผู้หญิงที่อยู่ตรงกลางนั่นน่ะ เขียนอะไรอยู่ เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่นานแล้วนะ
เออเออคือว่า
โต๊ะข้างๆ หยิบสมุดนั่นมาสิ อะไรเนี่ย รุ่นพี่แดนเทพ ฉันแอบรักรุ่นพี่ค่ะ <laughs> นี่มันจดหมายรักนี่
โห เป็นฉันคงอายแย่โดนประจานขนาดนี้
นั่นสิ ดูยายนั่นสิหน้าซีดไปเลย
เธอน่ะเป็นรองหัวหน้าห้องใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วหัวหน้าห้องไปไหน ทำไมไม่เข้าชั้นเรียน เธอไม่ค่อยสบายนะคะ คุณครูบุษริน นี่เธอลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอคิดจะโดดคาบฉันใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่นะคะคุณครู หนูไม่สบายจริงๆค่ะ
คุณครูคะ เธอไม่สบายจริงๆค่ะ ดูสิหน้าเธอซีดหมดแล้ว แต่ฉันไม่เชื่อ ลูกไม้เนี่ยฉันเจอมาเยอะแล้วลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลย ไปชั้นเรียนเดี๋ยวนี้ ในตอนนี้คงจะมีแค่ฉันละมั้งที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุด ว่าคุณครูรัสสิตาครูประจำชั้นคนเก่าของพวกเราถึงจะจู้จี้ขี้บ่นไปสักหน่อย แต่เธอก็มีเมตตากับนักเรียนทุกๆคนในชั้นเรียน พวกเธอเห็นตัวอย่างหรือยัง คนที่ไม่ได้ทำกันบ้านมา หรือไม่ก็แอบลอกกันบ้านเพื่อน จะต้องเจอโทษยังไง ยืนอยู่หน้าชั้นเรียนอย่างนั้นแหละ จนกว่าจะหมดคาบ
ให้ตายเหอะเมื่อยชะมัด
โหดแท้ๆเลย
นี่ก็เหมือนกัน แอบเล่นเกมในห้องเรียน กระโดดตบไปอย่างนั้น จนกว่าฉันจะสั่งให้หยุด ตอนนี้ฉันเดาได้ว่าเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนของฉัน คงจะเริ่มคิดถึงคุณครูคนเก่าของเรากันแล้วล่ะ
คุณครูรสิตาน่ะ ถึงแม้จะจู้จี้ขี้บ่นแต่ก็ไม่เคยโหดกับพวกเราขนาดนี้เลยนะ
นั่นสิ ฉันเองก็หลงดีใจไปแท้ๆว่าคุณครูคนใหม่อ่ะคงจะดี
เป็นแบบนี้เอาคุณครูรสิตากลับมาเหอะ และใช่แล้วค่ะ พวกเราทุกๆคนน่ะ จะต้องอยู่กับสภาพแบบนี้ไปตลอด จนถึงสอบปลายภาคกันเลยทีเดียว เอาล่ะ วันนี้วันสอบปลายภาคนะ อย่าให้ฉันเห็นล่ะ ว่าใครส่งซิกแนลให้เพื่อน ฉันรู้ทันมุกของพวกเธอหมดนะ ใครที่ทุจริตการสอบจะต้องโดนทำโทษ เย็นวันนั้นหลังจากสอบเสร็จ พวกเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอก เฮ้ย ในที่สุดก็สอบเสร็จสักที คุณครูคนใหม่นี่โหดจัดประหลัดบอกจริงๆ
คิดถึงคุณครูรสิตาเนอะ
ก็ฉันบอกพวกเธอแล้วว่าถึงครูรสิตาจะขี้บ่นแต่แกก็ใจดีนะ และก็ประจวบเหมาว่าทันทีที่ฉันพูดจบ คุณครูรสิตาก็เดินเข้ามาในร้านอาหารนั้นพอดี ราวกับว่าเป็นเรื่องบังเอิญสุดๆ อ้าว พวกเธอ มาฉลองสอบเสร็จกันสินะ คุณครูรสิตา คุณครูสบายดีนะคะ ดีใจจังเลยค่ะที่ได้เจอครู
คุณครูรสิตาคะ คุณครูกลับมาไม่ได้หรอคะ คุณครูบุษรินครูคนใหม่น่ะโหดมากๆเลย
ใช่ครับ ตอนนี้พวกผมรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรน่ะ คงจะไม่ได้หรอก แต่ครูดีใจนะ ที่ตอนนี้พวกเธอคงจะเข้าใจกันแล้วสินะ ทุกคนน่ะมีหน้าที่ที่ต้องทำ ยังไงครูก็ขอให้พวกเธอตั้งใจเรียนกันให้ดีนะ และเรื่องนี้ก็คงจะสอนให้ฉันและเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนได้รู้ว่า มนุษย์นั้นมักจะมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ว่าจะเห็นสิ่งนั้นมีคุณค่าเมื่อเสียสิ่งนั้นไป บางทีคนที่จู้จี้ขี้บ่นอาจจะเป็นคนที่หวังดีและรักคุณที่สุดก็ได้นะคะ จบแล้วค่ะเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณคำแนะนำจากน้องไอรินด้วยนะคะ ฝากทุกๆคนที่ผ่านมาและชอบผลงานพี่เข้ามากด subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ